ทริปนี้เรามีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งค่ะ ก็คือว่าเราจะเน้นความชิลๆ จะไปแบบว่ากินกินนอนนอน เพื่อที่ว่าจะไปพักผ่อนค่ะ ไม่เน้นการทำกิจกรรม และตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราในทริปนี้ก็คือที่นี่ค่ะ ตลาดน้ำอัมพวา
ทริปนี้นะคะเรามีเวลา 3 วัน 2 คืนค่ะ แล้วเราก็เลยเลือกสถานที่โดยเรามีเป้าหมายนะคะ ก็คือว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางไม่ไกล จะได้ไม่เสียเวลา คือกะว่าเดินทางสักไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นทริปที่เราอยากจะไปชิล ก็คือว่าจะไปกินและนอนเท่านั้น ย้ำเลยว่ากินและนอน อยากทำแค่นี้จริงๆค่ะ ตอนนี้ปูมาถึงที่อัมพวาแล้วนะคะ ตอนนี้ปูมาจอดรถที่ลานจอดรถป้ารื่นค่ะ ป้ารื่นบริการที่จอดรถ นี่จะเป็นลานจอดรถแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะเดินแล้วก็ทะลุถึงตลาดน้ำแล้วก็ใกล้กับที่พักที่ปูจองไว้ ปูจะมาจอดที่นี่ประจำนะคะ เห็นป้ายที่พักของเราแล้วค่ะ บอกแล้วว่าจอดรถตรงนี้ใกล้จริงๆที่นี่เขามีที่จอดรถให้นะคะ แต่ว่าจะอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งปูเห็นว่าตรงนี้มันใกล้กว่า ปูยอมเสียตังค์แล้วก็เดินลากกระเป๋ามาแป๊บเดียวเองค่ะ ที่พักของเรา เราเลือกที่พักที่อยู่ในตลาดน้ำเลย ก็คือว่าเป็นที่พักอยู่ในตลาด เราสามารถที่จะเดินไปเดินมาหิวก็เดินไปกิน อิ่มก็เดินมานอนที่ที่พักได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาขับรถหรือนั่งเรือเลยนะคะ ที่พักของเราชื่อว่าเพลินอัมพวานะคะ จะอยู่ท้ายตลาดเลยเพลินอัมพวาจะเป็นที่พักที่เป็นห้องแถวไม้อยู่ติดริมคลองอัมพวาเลย เรียกได้ว่าติดน้ำแบบสุดๆ ปูชอบที่นี่ก็คือว่าเดินเปิดประตูห้องออกมา ก็จะเจอกับคลองเลย ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาอัมพวานะคะ เรามาอัมพวากันนับครั้งไม่ได้แล้วแหละ แต่เราก็ยังเลือกที่จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเราชอบ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ความสะดวกสบาย ของการมาเที่ยวอัมพวา และที่สำคัญที่นี่ของกินเยอะมากค่ะ ตอบโจทย์เรามากๆเลยในครั้งนี้ ปูมาถึงที่อัมพวาในช่วงบ่ายของวันศุกร์ค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินไปสำรวจตลาดก่อนหนึ่งรอบ วันศุกร์ ร้านค้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดินสำรวจเสร็จแล้วก็เดินกลับมาที่พักนะคะ ช่วงที่ปูไปเนี่ยเป็นช่วงที่หน้าฝนและน้ำก็จะเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่น้ำเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมานะคะ บรรยากาศจะประมาณแบบนี้ละ คือทางเดินนี้จะเดินเต็มไปด้วยน้ำ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาค่ะ น้ำจะขึ้นสักช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่ำๆหน่อย ก็อาจจะลดลงแล้วแหละ
ถ้าใครไม่ชอบความเฉอะแฉะเนี่ยอาจจะดูว่ามันลำบาก แต่สำหรับปูอะ ปูว่ามันสนุก สนุกที่ว่าเราเดินลุยน้ำ เพราะน้ำที่เนี่ยเขาสะอาดค่ะ เขาไม่ใช่น้ำแบบสกปรกหรือขยะลอยแบบมาให้เราแบบเหม็นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันคือน้ำคลองน้ำธรรมชาติเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตรงเนี้ย ปูชอบนะ ถ้าใครอยากได้ประสบการณ์แบบเนี้ย อยากให้มาช่วงนี้นะคะ ช่วงประมาณต้นๆตุลาหน่อย แล้วก็ ช่วงที่น้ำเยอะๆ เฮ้ยมันสนุกอะ แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่มาอัมพวาแล้วจะขาดไม่ได้เลยก็คือการตักบาตรค่ะ เช้าๆนี่จะตื่นมาตักบาตรกัน ซึ่งตรงเนี้ยแม่ปูชอบมาก แม่แบบว่า request เลยนะว่าจะต้องมาอัมพวา เพราะว่าแม่ได้ใส่บาตร ใส่บาตรในที่นี้นะคะ ก็คือว่าเราสามารถใส่บาตรได้ที่หน้าที่พักเลยนะคะ จะเตรียมชุดใส่บาตรมาเอง หรือว่าจะมา ให้ทางที่พักเขาจัดเตรียมให้ก็ได้ เราก็สามารถใส่บาตรได้ทางเรือ จะมีพระพายเรือ แล้วก็พระที่เดินรับบาตรทางเท้านี่นะคะ กว่าพระท่านจะกลับวัด เราก็บอกเลยว่าพระที่นี่เยอะมาก บอกเลยว่าแม่ได้ใส่บาตรได้อย่างจุใจตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่แม่ happy มากๆ แล้วแม่ก็ request ตลอดนะคะว่าฉันอยากมาอัมพวา เพราะฉันอยากมาใส่บาตร หลังจากใส่บาตรเสร็จ จะเดินสำรวจตลาดอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ ก็เดินไปทั่วตลาดอัมพวาเลย ช่วงเช้านี่ปูว่า ร้านค้ากำลังเริ่มทยอยเปิด ยังไม่ได้เปิดแบบพรึบพรับนะคะ เพราะว่าน่าจะรองรับลูกค้าช่วงเย็น สิ่งหนึ่งที่ปูเห็นนะคะ ก็คือว่า หลังจากโควิดผ่านไปแล้วนะคะ มีร้านหลายๆร้านเลยที่ปิดตัวลงไป ตลาดอัมพวาบอกเลยนะคะว่าของกินเยอะมาก ปูก็ไม่แน่ใจว่ามาที่นี่จะต้องกินอะไร ที่เด่นที่ดัง แต่ทริปนี้ที่มาคืออยากกินอะไรเราก็จะกินแบบนั้น เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ คือเราก็จะไปกินในของที่เราอยากกิน ทริปนี้บอกเลยได้ว่ากินแบบตั้งแต่เช้าจนก่อนนอนเลยค่ะ มาอัมพวารอบนี้นะคะ ให้ลืมไปเลยค่ะคำว่าไดเอท IF หรือว่ากินคลีนนะคะ ลืมไปให้หมด และเราจงตั้งใจกินอย่างมีสมาธิ ข้างหลังปูตอนนี้นะคะ เป็นเรือไอติมค่ะ เห็นไหมคะ ป้ามาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะกินไอติมอีกแล้วค่ะ ก็คือว่า นั่งอยู่หน้าบ้านไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะมีของกินแบบว่ามาให้เราถึงหน้าบ้านหน้าที่พักเลยนะคะ แฮปปี้มากๆค่ะ ดูอัมพวา เสน่ห์ของอัมพวาอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าการที่คนมาที่นี่แล้วก็มักจะ เช่าเรือหางยาวไป เที่ยวไหว้พระทำบุญตามวัดต่างๆนะคะ ซึ่งราคาก็แล้วแต่จะตกลงกัน แต่เขาจะมีราคามาตรฐานอยู่นะคะ สามารถที่จะไปสอบถามที่ท่าเรือกันได้ แต่ครั้งนี้ปูไม่ได้นั่งเรือไหว้พระ เพราะว่าเรามากันหลายครั้งแล้ว แล้วทุกครั้งเราก็จะนั่งเรือ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าทริปนี้เราจะไม่เน้นทำกิจกรรม เราจะเน้นกินและนอน
อีกหนึ่งจุดนะคะที่มาอัมพวาแล้วอยากให้มาแวะชมค่ะ ก็คือโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ ที่นี่เป็นโครงการของ มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาที่พักผ่อนนะคะ ที่แบบว่าชิลๆแล้วก็อาหารการกินพร้อม มีที่พักให้เลือกเยอะ ปูว่าที่ตลาดน้ำอัมพวานี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ